แกะหน่อย
มีอะไรบ้างอะ
ไปกันไกลมาไปลูกไป
มีอะไร มีโค้กด้วยโอ้
แกะหน่อย
มีไข่ดาว
ไปเอากระดาษมาไปเอาหนังมากันไกลมา
แกะหน่อย
แล้วกันไกลมาดิ
ไกลมาไปลูกไป
มีกระดาษอีกอยู่
ทำไมมันห่อแม่งเยอะ ห่อเยอะมาก
กระดาษลายสั้นโพด กระดาษมันห่อกินลงใส่เนี่ยดึงออกมา
อะไรอ่ะไหนดูสิ
พิซซ่า
เป็นพิซซ่าอะไร พิซซ่าอะไรเอ่ย
ย่างไปเมื่อกี้นี่
เดี๋ยวไม่
ไปอะไรเนี่ย ทำไมมีแค่นี้
อะไรฮะ
มั่วมาก
โอ้ ไง
เยลลี่เหรอ
เย็นไม่ใช่เย็นนี้ไง
ทำไมมันแพงจังเลยอ่ะ
แล้วจะทำไมได้
เนี่ย 59 บาท ไม่เต็มเลย
โอ้
แพงนะกระดาษ
สงสัยแพงด้วยกระดาษมั้ง
จ้า
กล่องมันเนี่ย
เย็นนี้
เอามายายกินแน่
โอ้
แกะให้
นี่
เอามายายกินแน่ยายอยาก
ไม่ใช่เอาหนู
มือมาเต็มแล้วมือเจ็บ อีพ่อแบบกันไกล